มีสิ่งที่เทรดเดอร์มือใหม่จำเป็นต้องเรียนรู้มากมายมหาศาล งานของผมคือตรวจสอบข้อมูล แล้วเล่าออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้คุณเข้าใจได้ง่ายที่สุดด้วยเวลาที่สั้นที่สุด นี่คือเป้าหมายของผม รับคำแนะนำ A ถึง Z ฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับวิธีการเริ่มต้นเป็นเทรดเดอร์ หากคุณเป็นมือใหม่มาเริ่มเรียนรู้กันไปทีละขั้นกับเรา เทรดเดอร์ A to Z นักลงทุนหรือนักเทรด คุณเป็นแบบไหน เมื่อเราคิดถึงการลงทุนในตลาดหุ้น เรามักจะนึกถึงคนอยู่สองประเภท คือนักลงทุนและนักเทรด นักเทรด ในความคิดของเราคือ เป็นคนที่กระตือรือร้น ยกหูโทรศัพท์ตะโกนเสียงดังอยู่ในตลาดหุ้น ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ทุกวินาทีนั้นสำคัญมาก นักเทรดจะซื้อหุ้นแล้วขายออกไปในเวลาสั้นๆ เขาสามารถสร้างกำไรได้อย่างรวดเร็ว ส่วนนักลงทุนในความคิดของเราคือ ผู้อาวุโสมีผมสีขาวนั่งทำงานเงียบๆอยู่ในออฟฟิศ มีความรู้และมีประสบการณ์ในชีวิตสูงมาก เขาจะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับทุกบริษัทในตลาดหุ้นอย่างลึกซึ้ง เขาจะซื้อหุ้นจากข้อมูลด้านมูลค่าของธุรกิจเก็บสะสมไว้ แล้วหวังว่าธุรกิจจะเติบโตขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มีรายได้จากเงินปันผล และมูลค่าของธุรกิจที่เพิ่มขึ้น ภาพลักษณ์เหล่านี้อาจดูเกินจริงไปบ้าง แต่ก็สะท้อนถึงความแตกต่างสำคัญระหว่างคนสองประเภทนี้ หากคุณยังสงสัยว่าตนเองเป็นนักเทรด หรือนักลงทุน ลองมาดูกันว่าคนทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันอย่างไร ผมจะแยกเป็นสามด้านคือ เวลา กิจกรรม และการจัดการความเสี่ยง ในส่วนของเวลา นักเทรดจะโฟกัสการทำกำไรจากการเปลี่ยนแปลงของราคา อาจเป็นรายอาทิตย์ รายวัน รายชั่วโมง หรือแม้กระทั่งรายนาที พวกเขาจะมองว่าตลาดเป็นสถานที่เพื่อหาผลกำไรระยะสั้น เป้าหมายของพวกเขาคือ การหาวิธีเข้าและออกจากการซื้อขายด้วยกำไรสูงสุด เพื่อที่พวกเขาจะสามารถทำซ้ำได้อีกหลาย ๆ ครั้ง นักเทรดส่วนใหญ่จึงมีระยะเวลาในการซื้อและถือหุ้นสั้นกว่า ส่วนนักลงทุนจะซื้อหุ้นและถือไว้นาน ๆ โดยคาดหวังว่ามูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย ๆ เพื่อสร้างรายได้จากเงินปันผลของบริษัท และมูลค่าที่เพิ่มขึ้นในอนาคต ปกติแล้วพวกเขาจะไม่ตกใจ และไม่มีวันขายหุ้นที่ดีออกไป แม้ว่าราคาจะร่วงลงไปมากแค่ไหนก็ตาม ในส่วนของกิจกรรม นักเทรดรู้ดีว่าเมื่อใดควรเข้าซื้อและเมื่อใดควรขาย ส่วนใหญ่จะนิยมใช้เครื่องมือการวิเคราะห์กราฟราคาและใช้สัญญาณ indicator ต่างๆ เพื่อคาดการณ์ราคาหาจุดเข้าซื้อและจุดขายที่เหมาะสม เราเรียกว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิค Technical Analysis ส่วนนักลงทุน นักลงทุนอาจจะซื้อหุ้นและถือไว้เป็นเวลาหลายปีหรือหลายสิบปี โดยไม่มีแผนที่จะขายออกตามกำหนดเวลาเหมือนนักเทรด นักลงทุนจะมีวิธีการบางอย่างในการตัดสินใจว่า จะเข้าลงทุนเมื่อไหร่และจะขายออกเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่มักจะขึ้นอยู่กับสุขภาพโดยรวมของบริษัท ซึ่งก็จะดูจากผลประกอบการ งบการเงินสินค้าหรือบริการของบริษัท วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร และนโยบายระดับประเทศที่เอื้อต่อการเติบโตของธุรกิจหรือไม่ เราเรียกมันว่า การวิเคราะห์เชิงพื้นฐาน Fundamental Analysis ในส่วนของการจัดการความเสี่ยง นักเทรดจะมองหาทรัพย์สินที่มีความผันผวนสูง เพื่อหาโอกาสในการทำกำไรจากการเปลี่ยนแปลงของราคา เขาจะมองความเสี่ยงเป็นโอกาสและความน่าจะเป็น นักเทรดใช้คำสั่ง stop loss เพื่อป้องกันความเสี่ยง ร่วมกับใช้การกำหนดราคาเป้าหมาย target price เพื่อคำนวณความเสี่ยงและอัตราผลตอบแทนให้เหมาะสมกับ risk reward ratio ในการวางเงินในแต่ละครั้ง เทรดเดอร์จึงจำเป็นต้องมี ความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ในการวิเคราะห์สภาวะตลาด และต้องสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ส่วนนักลงทุนจะจัดการความเสี่ยง ด้วยการทำการบ้านอย่างหนักจนมั่นใจ แล้วเลือกลงทุนให้ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วถือหุ้นยาว โดยไม่กังวลกับความผันผวนของราคาหุ้น การลงทุนจึงมีความเสี่ยงต่ำกว่า แล้วคุณเป็นแบบไหน ลองถามตัวเองดูว่า คุณเป็นนักเทรดหรือเป็นนักลงทุนมากกว่ากัน แน่นอนผมต้องการสอนคุณให้เป็นนักเทรดที่สามารถทำกำไรได้ แต่โดยทั่วไป นักเทรดทุกคนจะมีพอร์ตสำหรับการลงทุนระยะยาวอยู่ด้วยเช่นกัน เมื่อคุณเทรดเพื่อสร้างผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง แล้วนำกำไรไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ เพื่อให้เงินเติบโตขึ้นเองอย่างมั่นคง เมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วคำตอบของคำถามที่ว่า คุณเป็นนักเทรดหรือนักลงทุน ก็จะชัดขึ้นเอง ถ้าคุณสนใจเรื่องนี้และมีคำถาม อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกับผมและเพื่อนได้ในเว็บไซต์ ไทยเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ จี พวกเราเทรดทุกอย่างบนโลกใบนี้ และถ้าคุณได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ ขอให้จ่ายผมด้วยการกดถูกใจคนละไลค์และแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของคุณดู ผมจะทำซีรีส์การเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ไปสู่การเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จต่อไปให้จบ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ